ครูก็แค่ไปศึกษา นะคะ ไปศึกษาค่ะไปดูค่ะเราอยากเก่งบนโลกออนไลน์อ่ะแต่เราไม่รู้เรื่องออนไลน์เลยถามว่าครูคะแล้วเราต้องทำยังไงคิดยังไงถึงจะได้มาเป็นแบบครูครูจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะคะ มันไม่มีสูตรสำเร็จมันไม่มีสูตรสำเร็จแต่สิ่งที่ครูกำลังจะบอกคุณคือ เราอยากเป็นใครอ่ะเราอยากเป็นคนสำเร็จบนโลกออนไลน์เราอยากปังบนโลกออนไลน์เราอยากขายดีเราอยากเป็นเศรษฐีเราอยากมีบ้านเราอยากมีรถเราอยากหมดหนี้ถูกต้องไหม เฮ้ยความอยากเหล่านี้มันทำให้คุณไปศึกษาคนอื่นไปศึกษาคนที่เขามีไปศึกษาว่าเฮ้ยแบรนด์นี้เขาดังได้ยังไงแบรนด์นี้ทำไมคนรู้จักทำไมทีมงานเยอะทำไมตัวแทนเยอะทำไมเขาแจกบ้านทำไมเขาแจกรถ เรานั่งอยู่ข้างนอกเราจะรู้ไหมไม่รู้ครูจึงเอาตัวเองเข้าไปขายแบรนด์เขาค่ะ เพราะครูอยากรู้ ว่าได้บ้านจริงไหมได้รถจริงไหมไม่ใช้ทุนแล้วให้ฉันขายจริงใช่ไหมฉันไม่มีตังค์นะฉัน pre-order ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ค่ะ5แบรนด์อย่างที่เคยเล่าให้ฟัง แล้วครูก็เอาสิ่งที่เรารู้มาค่ะ มาใช้ในชีวิตเรามาปรับอย่าว่ามาใช้เลยมาปรับในชีวิตเรา ก็คือเฮ้ย ถ้าเราอะ มัวแต่เป็นมด เมื่อไหร่เราจะได้เป็นช้าง เราบอกว่าเราอยากโด่งดังเราบอกว่าเราอยากขายได้เราบอกว่า เราอยากรวยเราอยากหมดหนี้แต่เราทำตัวเป็นมด โดนช้างเหยียบตาย เพราะพื้นที่มีให้ช้างยืนถูกต้องไหม ช้างปรากฏตัวบนหน้าออนไลน์คนก็มองเห็นแต่มดอยู่ตรงเท้าช้างแล้วก็เรียกพวกเราอ้ายฉันเป็นมด คุณคิดว่าเขาจะเห็นช้างหรือมด นี่คือสิ่งที่ครูเรียนรู้นะคะแล้วอยากถ่ายทอดพวกคุณเพราะฉะนั้นลองใช้สมองอันอัจฉริยะของพวกเรานี่แหละลองคิดดูนะคะว่าที่ยืนบนโลกออนไลน์คือที่ยืนของช้างค่ะถ้าวันนี้คุณอยากรวยพยายามมากแค่ไหนถ้าคุณยังเป็นมดคุณไม่มีที่ยืน ครูเป็นคนตรงนะคะ ครูทำอะไรครูก็เล่าคุณตรงแบบนั้นเพราะครูไม่ขายฝันใคร ถ้าวันนี้คุณยังเป็นมดแอบซ่อนตัว กลัวคนรู้ว่ากูขายคือกูเปิดบิลไปแหละแต่ว่ากูซ่อนตัวดีกว่ากูแบบขอไม่มาหน้ากล้องอ่ะโพสเหรอ3 วันโพสทีนึงนะคะกูโพสทุกวันนะแต่เคยตอบลูกค้าไหมไม่เคยไปเช็คบ้างไหมว่ามีคนตอบสนใจไหมเป็นลูกค้าใหม่หรือเปล่า inbox ถูกซ่อนไหมเช็คไหม ถ้าวันนี้ เราอยากทำออนไลน์ แล้วขายดีขายได้ขายปังทุกคนคะอย่าบอกว่าคนขายกันเยอะนะคะ คนไทย70ล้านคนหรือมากกว่านั้นคะคนไทยมีกี่ล้านคนนะทุกคน70ล้านคนไหมนะคะหรือเท่าไหร่ล้านคนนะคะ เขาเห็นคุณกี่คน ทุกคนค่ะ คุณเป็นมดเขายิ่งไม่เห็นคุณ คุณต้องทำตัวเป็นช้าง ครูเคยสอนวิธีการทำตัวเป็นช้างแล้ว ถูกต้องไหมคะ การเป็นช้าง ทุกคนคะ ครูคะหนูไม่รู้จะเอาอะไรไปโพสต์หนูขายไม่ได้ ถ้าคุณไม่อวดไม่โชว์ เมื่อไหร่คุณจะเป็นช้าง ครูใช้จุดเนี้ยค่ะ เฮ้ย กูรู้แล้ว มันเหมือนคนที่มีสมองแบบ แบบว้าวขึ้นมาค่ะ มันเหมือนคนที่คิดไม่หยุดอะค่ะว่าถ้าเงินไม่มีสมองมีต้องใช้สมองนี่หว่า คิดคิดไปดูคนสำเร็จ เริ่มจากการเล่นใหญ่ ทุกคนฟังครูนะ ตอนที่ครูให้สัมภาษณ์วันนี้นะคะ ครูบอกแล้วนะ เราไม่ได้มาอวดเพราะขายฝันใคร เราไม่ได้มาโอ้อวด แบบไม่มีหลักการ การโอ้อวดของเราหรือการโอ้อวดของครู มันคือหลักการค่ะ มันคือหลักการตลาดค่ะทุกคน คุณมันคือหลักการตลาด คุณรู้กันไหมเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่อวดไม่โชว์เมื่อไหร่เราจะเป็นช้าง มัวเดินเหมือนมดช้างเหยียบตายค่ะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะ นั่นคือสิ่งหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ครูเติบโตมาถึงวันนี้ แล้วครูก็เชื่อว่าครูโด่งดังในระดับหนึ่ง จากการที่ใช้เงินน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้เราเป็นช้างง่ายแค่นั้นเองค่ะ เป็นวิธีคิดค่ะ ครูก็เริ่มเลย เฮ้ย วิธีคิดก่อน วิธีคิดนำวิธีคิด คิดเสร็จหาวิธีการ หาวิธีการสิ พอมีวิธีการแล้วจึงมีวิธีทำเนี่ยค่ะ การอวดของครูเป็นแบบนี้ ทุกคนดูนะ จากคนเป็นหนี้30 ล้าน หมดหนี้ภายในปีแรก ปีที่2จับยอดขาย100 ล้าน ปีที่3 4 5ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะคะ เราไม่มีวิธีคิด วิธีการและวิธีทำมันจะเกิดไหมคะ มันไม่เกิดค่ะ เพราะเราก็ยังคงเป็นมด ป่านนี้โดนเหยียบตายนานแล้วค่ะ ถ้าครูยังเป็นมดอยู่ ครูไม่มี connection บอกแบบนี้ก่อนนะคะ ไม่มี connection ไม่มีใครมาช่วยเหลือผลักดันใด ๆ เลย ไม่มีใครยื่นเงินให้ ไม่มีใครมาร่วมธุรกิจเลย ไม่มีค่ะ แต่มันเป็นมดตัวเดียวที่ใช้สมอง เป็นมดที่ใช้สมองว่าทำยังไงกูจะเป็นช้างอ่ะ กูไม่อยากอยู่เป็นมด แค่นั้นเองค่ะ